ด้วย
โอ้ยชอบเลีย เขาดมแม่นบ่ คิดฮอดละตินั่น เห็นบ่ คิดถึงหลายวันนั่นน่ะ <laughs> ชอบหยอกงี้แหละ หยอกหยอกอย่างเงี้ย นั่น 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 อย่านะ แต๋วแหวว แต๋วแหวว สวัสดีค่ะ วันนี้เฮาพบกับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เนาะค่ะเนาะ วันนี้เฮาพาน้องเต้แหววมากินหญ้าอยู่ห้วยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บรรยากาศหลังน้ำลดเนาะค่ะ รอบสองค่ะ เฮาก็พาน้องเต้แหววสิไปกินหญ้าอยู่ห้วย สวนห้วยเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ทางก็เป็นแนวนี้นะคะ แต๋วแหววเอ้ย เอารีบเดินเด้อ หุ่นแม่ไปนี่จากแล้ว หา หุ่นเขาก็ถาหนูดอก เห็นบอกไปไปไปเร็วแล่นแล่นแล่น จ้ะ ดีใจเนาะค่ะเนาะ สิได้ไปนอนน้ำห้วยเนาะค่ะ ค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นแนวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มีแดดค่ะ อ่อนๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดอกไม้ข้างทางก็บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นดอกหยัง งามๆเนาะค่ะ โอ้ น้องแววก็เดินทางไปไกลเติบแล้วค่ะ ย่างบ่ทันเพิ่น เพิ่นฟ้าวแฮง เพิ่นสิไปกินหญ้าอยู่ห้วยเนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศน้ำห้วยกะลดเล็กน้อยค่ะ ลดเล็กน้อยค่ะ ยังบ่ทันได้ลดแฮงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บรรยากาศน้ำห้วยเนาะค่ะเนาะ เรือเพิ่นหาปลาเนาะค่ะ นี่ค่ะ น้ำก็ยังเต็มห้วยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เพียงแต่บ่ล้นหนทางออกมาซื่อๆนี่ค่ะ คันล้นออกมากะ ทางกะท่วมมาบ่ได้เนาะค่ะ เอาไปแต๋วแหววเอ้ย หนุนเข้าไปนี่จากเลยเด้อ มัวแต่แวะข้างทาง ไปเลย ไปเลย ไปเร็ว พุ่น เอื้อยเพิ่นไปนี่จากแล้วพุ่น เอื้อยเพิ่นฟ้าวแฮงคือกัน น้องแต๋วแหววก็มัวแต่แวะข้างทางเนาะค่ะเนาะน่ะ แวะไปเรื่อยจ้ะ จ้ะ เอาเร็วเข้า แล่นเลย จวดเลยเร็ว แล่นบ่ ผมเข้าไปนี่จากเลยเห็นบ่ ไปแต๋วแหววไป หนูมัวแต่แวะข้างทางอยู่หั่นละ ไป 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 แล่นเลย แล่นเลย ไปเร็วรีบเลยจ้ะ น้ำก็ยังคงเหลืออยู่ขอบๆทางเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขอบทางปลาเพิ่นเก็บเห็ดเนาะค่ะ น้ำในป่าเพิ่นกะท่วม กะลดลงมาแน่แล้วค่ะ เหลือแต่ขอบๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แต๋วแหววเพิ่นกะสิมักลงมาห้วย เพิ่นกะสิชอบ เพราะว่ามันเย็นเนาะค่ะเนาะ อยู่ห้วยเนาะ ไป กะสิอารมณ์ดี ไป แต๋วแหวว ใกล้สิฮอดสวนเฮาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็สิสอบย่างทีหลังหมู่ เพิ่นก็สิแวะหั้นแวะนี่ น้องแต้วแหวว ขี้ดื้อใหญ่นะ พอสิฮอดสวนแล้วเพิ่นก็สิวิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิเห็นกองหญ้าลุงบัตรตัดหญ้ามาให้เพิ่น เพิ่นค่ะ เพิ่นก็สิเป็นประมาณว่า นี่ค่ะ นะ นี่ค่ะ ไปสิฮอดสวนเฮาแล้ว ค่ะ น้องกิ๊บเต็มเพิ่นก็มาก่อนเนาะค่ะ กับพี่ปอค่ะ นั่งรถซาเล้งมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป้าก็ไล่งัว ไล่ควายเนาะค่ะเนาะ ไล่น้องแต้วแหววมาได้กด มาทีหลังค่ะ พี่ปอเพิ่นก็กองหญ้าไปให้น้องแต้วแหววแล้วเนาะจ้ะเนาะ ฮอดแล้ว เดี๋ยวเพิ่นเห็นกองหญ้าก็สิพากันแล่นเล่นเด้อบัดทีนี้ อ้าว ผู้ใดสิแล่นก่อน ไผสิแล่นก่อนเนาะนี่เนาะ เอื้อยแจ๋ว เอื้อยแหวว คือน้องแต้วแหววเนาะ สิแล่นก่อนนี่ เห็นกองหญ้านี่เนาะค่ะ อ่ะ เอาเลย ผู้ใดสิแล่นก่อน เอา เอาเร็ว เอาแต้วแหวว สิแล่นบ่ โอ้ มื้อนี้คือบ่แล่นเนาะนี่เนาะ มื้อนี้คือใจเย็นแท้มื้อนี้ บ่ฟ้าว แสดงว่าลุงบัตรเอาหญ้าให้กินมาแต่คอกแล้ว เพิ่นเลยบ่ฟ้าว อ่ะ นี่ค่ะ ปกติเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิแล่น แสดงว่าได้กินหญ้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยบ่ฟ้าวจ้ะ โอ้ น้องกิ๊บเต็มก็มาถ่ายเพิ่นกับพี่ปอจ้ะ มาก่อนเพิ่นขี่รถมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาฮอดนี่ค่ะ ฮอดแล้ว แต้วแหววฮอดแล้ว นี่ค่ะ คือปลากระตัดหญ้าอยู่ในสวนพู้นเนาะค่ะเนาะ ให้น้องงัวน้องควาย น้องงัวกินหญ้าอยู่ค่ะ น้องกิ๊บเต็ม มาบ่ถ่าป้าเลย มาจอบพ้อน้องกิ๊บเต็มแล้ว น้องกิ๊บมาก่อนป้า อ่ะ สวัสดีครับน้องกิ๊บเต็ม สวัสดีจ้า อ่ะ ไหนสิพาไปเบิ่งน้องแต้วแหววแม่นบ่ พี่ป้อผูกไอ้หน่อยเร็ว ผูกแม่แต้วแหววหน่อยเร็ว จ้ะ ต้องผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิญาติลูกเพิ่นกินหญ้า จ้ะ แต้วแหววเอ้ย โอ้ กินหญ้าคำใหญ่จั่ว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 เลยเห็นปะ เห็นปะ น้องกิ๊บเต็มอยากกินหญ้าแน่ น้องแต้วแหววบ่ <laughs> น้องกิ๊บเต็ม หันมายิ้มเบิ่ง ให้เบิ่ง
แก้วเหรอ
ไปทางนี้ ไปทางนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกมา น้องกิ๊บเต็มมา ให้เขาออกมากินหญ้าก่อนนะ มา ให้แต้วแหววกินหญ้าก่อน
ไปหาพี่
เขาจะไปหาพี่เขา เขาชอบกินหญ้ากับพี่เขา นะ ไหนดูซิ
หน้า
หน้าตาก็น่าขี้ดื้อ เห็นปะ
แถมชอบเลียหำด้วย
โอ้ ชอบเลีย เขาดมแม่นบ่ คิดฮอดละตินั่น น่ะ เห็นบ่ โอ้ คิดถึงหลายวัน นั่นน่ะ นั่นน่ะ <laughs> ชอบหยอกเงี้ยแหละ หยอกหยอกกันเงี้ย นั่น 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 แต้วแหวว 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 ชอบเล่นแรงๆนะแต๋วแหววนี่นะ เดี๋ยวสิถืกเสใหญ่ เพราะมันเขี้ยวละสิ มันเขี้ยวอ้วนๆ มันเขี้ยวพุงอ้วนบ่ ฮะ มาเด้อ มาเบิ่งน้องแต๋วแหวว น้องแต๋วแหววนี่เป็นหยังเห็นน้องกินเต็มบ่ได้เลย สิชอบเล่นแรงๆเลยนะ สิชอบ นั่น สิถืกเสได้บ่ สิถืกตีนะ สิถืกตีนะ น้องแต๋วแหวว มันคือขี้ดื้อแท้ หือ ขี้ดื้อได้นี่ แบบนี้ เล่นจังซี่ เล่นแฮงได้นี่ บ่เอาเลยนะ บัดหลังนี่ สิถืกแสเลยนะ บัดหลังเนี่ยนะ ฮู้บ่ เล่นขี้ดื้อนะ น้องกินเต็มนะ บัดหลังป้าอนุญาตนะ อนุญาตตีแต๋วแหววได้เลยนะ ถ้าดื้อนะ รู้ไหม โอเคนะ เออ ถ้าเล่นนะ ถ้าเล่นแบบว่า เล่นแรงๆอ่ะนะ แต๋วแหววเนี่ย เดี๋ยวป้าสิได้ตีแต๋วแหววแท้ๆเลย แต๋วแหววจะมาขี้ดื้อ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ หน้าตานี่แม่ เบิ่งติล่ะ เออ ดื้อ เดี๋ยวบัดหลังสิมีคนมาเล่นนำเด้ทีนี้ ฮู้บ่ บัดหลังน้องกินเต็มเขาสิบ่มาเล่นนำนะ คันเล่นแฮงๆเห็นบ่ สิถืกแสนะ บัดหลังนะ หืม มา เนาะ น้องกินเต็มเนาะ โอ้ เห็นพุงไม่ได้เลย จะชอบเข้ามาเล่นพุง จริงๆเลยแต๋วแหววเนี่ย ให้เบิ่งหน้าตามันเด้อ หน้าตาขี้ดื้อนี่จะสิถืกตีเลย ป้าว่านี่เนาะ มา อ่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่า น้องกินเต็ม มา ฟังจบคลิปฝากจะโลจ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้า บ๊ายบายจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ